สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับ นี่เลยนะครับผมนะวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวกีตาร์โปร่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์โปร่งขนาดอ่าสามสิบเก้า นิ้วนะครับ ผมจะเป็นของยี่ห้อ OVERSPEED นะครับผมนะก็จะเป็นรุ่นอ่า OS สามเก้าศูนย์ วาย นะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าไม้อ่าสีอ่าสีไม้แบบนี้เลยนะครับ ผมสวยงามนะครับ จะเป็นกีตาร์โปร่งแบบว่าอ่าไซส์พอดีนะครับ ผมนะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ผมนะเหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆหรือผู้หญิงนะครับ ผมนะเล่นได้เหมือนกันเลยนะครับ ผมอ่านี่ครับงานด้านหลังนะครับ ผมแล้วก็ด้านข้างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัดด้วยขอบสีขาวนะครับ ผมอ่าสวยงามนะครับ ผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงด้านข้างนี้ก็จะมีอ่าจุด inlay นะครับ ผมนะบอกว่าอยู่ช่องที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่านี่เลยนะครับ ตัวหัวงานกีตาร์นะครับสวยงามนะครับ ตัวลูกบิดก็เป็นลูกบิดแข็งแรงอย่างดีนะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่านี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถอ่าปรับคอได้นะครับ ผมสมมติเล่นแล้วลูกลูกค้ารู้สึกเจ็บมือสายสูงเกินก็สามารถปรับให้มันต่ำลงได้นะครับ ผมอ่าแล้วก็มีอ่า pickguard กันรอยนะครับ เวลาเราลง pick มันจะไม่กินไม้นะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าเหมาะสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับ ผมอ่าก็เจ้ากีตาร์โปร่งนะครับสามสิบเก้านิ้วนะครับ ตัวนี้ก็อยู่อยู่ที่ราคาตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ หรือจะมาลองสินค้าตัวจริงที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาลองเสียงให้ฟังกันนิดนึงด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคครับท่านไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับผม